ไม่ว่าใครจะเข้ามาใครจะออกไปนะครับ ใครจะเป็นคนเก่าเป็นคนใหม่จะมาช้าหรือ จะมาเร็วก็ตามนะครับ ผมฟิล์มธนภัทรนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้เสมอยัง พร้อมต้อนรับทุกๆคนนะครับ ยังไม่เคยปล่อยมือไปจากใคร ถ้าทุกคนไม่ปล่อยมือจากผมนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ ทุกกำลังใจ ทุกความรัก ที่เคยให้กัน ตลอดมานะครับ ตั้งแต่เข้าวงการมาเลยนะครับ ก็มีคนที่ เป็นหน้าเก่า หน้าใหม่ หมายถึงโมนามาแล้วไม่ใช่ หมายถึงว่า หมายถึงว่าคนที่มาตั้งแต่เริ่มต้น คนที่ยัง ตอนกลาง คนที่เพิ่งมา คนที่ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว หมายถึงว่า ไม่มีเวลามาตามแล้ว หรือหรือทำอะไรก็ตาม whatever นะครับ เราจะไม่พูดถึงแต่ว่าแค่รู้สึกว่า อยากที่จะ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เพราะว่า มันเป็น มันเป็นแรงใจที่ทำให้ผม เดินมาจนถึงทุกวันนี้ได้ มีแรงใจที่จะ ตั้งใจทำงานพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ผลิตผลงานดีๆต่อไป เพราะว่าการที่รู้ว่ายังมีแฟนๆ ยังมีคนดู มันแปลว่า เรายังมีที่ยืน ในเส้นทางอาชีพนี้อยู่ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ดูทางบ้านทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเลย อันนี้เป็นความรู้สึกจริงๆ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนด้วยที่ร่วมทำบุญ ด้วยกันวันนี้ ก็ ขอบคุณที่มารู้จักกันนะครับ ขอบคุณครับ